เบิ่งไว้นั่นมาที่มืออีกแล้ว โอ้โห คุณ คุณ
ตีไปก็ตีมาตีเขาก็พอ
เห็นอยู่หันเห็นอยู่หัน
ปาดคอมันโหลด อย่าไปจ่องเขาหลายเว้ย
กูว่าแล้วสุอันซักได้เลยกูว่าแล้ว
โอ้สาวงาม
โอ้ย บักหน้าแม่งหัวกูสุก เอาแล้ว เอาแล้ว
อีกแล้วผู้สาว
ไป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 
เอาตีกันนี่นะ
โอ้ย หัวแตกหัวแตกหัวแตก
พ่อจะก่อน โอ้ผู้สาวกูตื่นออกไปทางไหนแหละ ผู้สาวกูไปทางไหนล่ะ เป็นเรื่องเหรอผู้สาวกู ง่ายถือขวดเนาะคือผู้ชายยังไง
ขวดบ่แตกความได้ก้นขวดบาด
โอ้ท่านเหตุการณ์
นี่นี่
เอาสุดท่านเหตุการณ์ ฮะ เออนี่เหรอ มีระบอก
หัวแตกเลย
อาจจะมีดุน อาจจะมีดุนอยู่ ใช่แหละ
พวกพวกที่อยู่แพร่นั่นนะพวกที่อยู่แพร่นั่นนะมาหาเรื่องแพร่นี่
สูตรแบบใหญ่ สูตรแบบใหญ่